ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามา สวนยายสุก
สวนยายสุก
<laughs> ยายสุกแล้วนะครับยายอายุ101 ปีแล้วเขาสุกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เรามากับครอบครัวนะครับ ร้อนมากๆร้อนมากแต่ครอบครัวเราอยากไปเที่ยว แล้วก็ จะเดินดูมีอะไรบ้าง เราไม่เคยมาที่นี่นะครับเราสั่งน้ำกินแล้วนะครับกำลังจะรอน้ำเรามาเราก็กินเราจะเข้าไป ทีนี้ถ่ายรูปกันนะครับ เหยียบผ้าเหรอปอนกำลังจะเหยียบผ้าครับ <laughs> ครับเหรอ ทำอะไรอ่ะ
รอกินน้ำ
น้ำอะไรครับ
น้ำชา
น้ำชาเหรอ ชาอยู่แล้วนะ จะกินน้ำชาแล้วก็ชาอีกเหรอ ทุกคนเขาชาอยู่แล้วเขากินน้ำชาอีกแล้วก็จะชาอีก ว่างนอนเหรอ นอนไปก่อนได้ อันนี้ปั่นอะไรกัน
เย็บผ้า
เหยียบผ้าเหรอเหยียบกระเป๋าให้หน่อยแบบนี้ตัวใหม่
เอามาเลยค่ะ
อะไรของมัน มีเด็กเสิร์ฟด้วยนะครับ
ครับปู อันไหนครับปูอ่ะ นี่ครับปูแต่พี่จ่ายให้
แม่สบายดีไหมครับ มาที่ไหนครับผม
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แม่อายุเท่าไหร่ครับ โอ้แต่หน้าเหมือนเด็กเลยแม่
อุ้ยเหมือน อืม
หน้าเหมือนเท่าไหร่นะมัน
เหมือน40
อืม
ฝากบัญชีไว้25
<laughs> รออะไร
อ๋อน้ำ
น้ำอะไร
น้ำตาชินมาครับ
น้ำชาเหรอ
น้ำอาตัง
ทุกคนตอนนี้เราโลน้ำโลโกลังจังเราจะไปไหนก็ไม่รู้ ชาไทยของเราได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ตอนนี้จะชิมจะอร่อยไหม ได้แล้ว เรากินด้วยกันก็ได้วะ
ไม่เอา
อร่อยนะ
เป็นมีทิชชู่ไหม
ชิม
ทิชชู่มีไหม
ชิมสิ
ชิม
ชิม ทุกน้ำเลยเหรอ บางคนเขาบอกว่าเขาชิมทุกน้ น้ำอะไรบ้าง น้ำอะไรบ้าง
น้ำมะนาว
1 2 3 4 5 5ไหม ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาแล้วสวนยายสุกนะครับ แล้วก็วันนี้แดดแรงมากแต่เราจะเข้าไปดู มีอะไรบ้าง ปกติที่นี่มีโหลดไฟด้วยนะครับทุกคน โอ้ แดดร้อนจริงแต่มีลมด้วยไม่เป็นไรเราต้องระวังหัวนะครับ ที่นี่มีโหลดไฟด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้เขาปิดไว้เราถามไปแล้ว แต่ไม่รู้เขาจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเปิดเราก็นั่งที่นี่ได้ ถ่ายรูปได้ เป็นแบบนี้นะครับสวน น้ำเรากินไปแล้วเป็นโหลดไฟแบบนี้ทุกคนโอ้โห โหลดไฟไม่มีที่นั่งหรอ แต่โอเคอยู่ เดี๋ยวแบนมาแล้วก็เราจะถ่ายรูปแถวๆนี้แล้วก็เราจะไปกินข้าวต่อนะครับ เพราะว่า หิวชะมัดแล้วนะครับทุกคน ถ้าผมพูดภาษาไทยไม่เก่งนะครับถ้าผมพูด ผิด ขอโทษนะครับทุกคนขอโทษนะขอโทษจริงๆนะครับ โอเคทุกคน มาแล้วมาแล้วคุณสวยมาแล้วจะไปไหนอะถ่ายรูป โอเคทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ กินข้าวนะครับกำลังจะสั่งอาหารก่อน จะกินอะไรยาวัน แห้งแห้งกะเพราแห้งแห้ง กะเพราแห้งแห้งครับ ไม่มีตัวใหญ่นะครับเรานั่งแบบนี้กันนะครับ เราก็
น้ำเปล่า สุกี้ทะเลมีไหมคะ สุกี้ทะเล
โอเคทุกคนเราอาหารมาแล้วก็
สุกี้ทะเล
กำลังจะกินกะเพราสับกะเพราหมูสับ
สั่งจาก1 ชั่วโมงกินข้าว
ครับผม
ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเล่นเกมกันนะครับ แล้วก็มีรางวัลขนม มีตังด้วยนะครับ ก็กำลังจะจัดให้อันนี้อีกนะครับผม โอเค
รางวัล
โอเคทุกคน
วางไว้นี่แหละ
เล่นก่อน
พี่ตูนไงให้พี่ตูน
จำลูกไว้
เอาไปให้พ่อ
ไม่เป็นไรลมช่วย
โชคช่วย
โอ้ย
มึงไปนะ
ไปนะ
วันนี้ยังไม่ได้
แต่ว่าไม่เก๋ถึงรอเลย
ที่จริงหนูเอาตังค์ให้พอ
อันนั้น
20
ให้พี่ดีกว่า
มึง
กระดิ่งกรุ๊ปกลับเข้ามากรุ๊ปเลย
เร็วไป เอ้ยเกือบแล้วอีกเดียวน่ะ
เพิ่มรางวัลเอา
เอาไป
เอาอันเนี้ย
ไม่ใช่
อันเนี้ยอันเนี้ย
เดี๋ยวนะ
เพิ่มอันเนี้ย
ได้
อันเนี้ยมันยากเอา200เลย
เออมันยากจริงลูก
ให้200เลย
แล้วอันเนี้ย100
เดี๋ยวเลือกเอง
ตรงกลาง
ตรงกลางสิลูก
ดูส่งน้องใจที่หาโมงเย็นหมดเลยแต่ว่า
เออ
เอาลง
เออ
โอ้โห
โอเค
เอาขนมมาเพิ่มอีกแก้วสิลูกแก้วมีไหมแก้วเราก็ได้นะ
เอาอันนี้ง่ายกว่านี้อีก
เอา
เอาอันนี้สองรอบ
เดี๋ยวเอาไหน
ใครก็จะเดิน
ได้200ไง
โอ้ยสบาย500เนี่ยโอ้ยมือเกือบได้
เอาขนมสองห่อ
เบนเก็บอ๋อเอาเมื่อกี้แบงค์ลงป่าวะโอ้ย20
ยากจริงๆของที่
ลูกมันเบาลูกมันเข้าแน่
พิเศษ
น่ะ
ระวังระวัง
อันนี้พิเศษ20เลยเร็ว